ขอต้อนรับชุดการแสดงจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการกับชุดการแสดงที่มีชื่อว่าอาชีวะถวายพระพร 90 พรรษาพระพันปีพระบารมีแห่งศาสตร์ศิลป์ขอเสียงตบมือต้อนรับการแสดงชุดนี้ครับ อำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีท่านผู้อำนวยการลดาภาแสวงทรัพย์พร้อมคณะผู้บริหาร สถานศึกษา ใช้ผู้แสดงจำนวนประมาณ 90 คนด้วยกัน สำหรับการแสดงชุดนี้นะครับก็ถ่ายทอดถึงจังหวัดอุบลราชธานีเทศบาลนครอุบลราชธานีและทุกภาคส่วนร่วมกันจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2565 ภายใต้ชื่องาน 121 ปีทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีได้เข้าร่วมขบวนแห่เทียนพรรษาเพื่อเป็นการสืบฮีตฮอยของชาวอุบลราชธานีแต่ดั้งเดิมและในปีนี้เป็นปีมหามงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนำเสนอชุดการแสดงชื่ออาชีวะถวายพระพร 90 พรรษาพระพันปีพระบารมีแห่งศาสตร์ศิลป์เพื่อถวายพระพร 90 พรรษาพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถ่ายทอดเรื่องราวพระราชกรณียกิจต่างๆเป็นการเล่าเรื่องผ่านการ ติดตามฟังทางกลอนลำครับ
มีป้ายกำกับให้ยิ้มนะจ๊ะด้วยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่คือยิ้มสยามค่ะ
ทุกคนต้องยิ้ม
Smile of Thailand
ทุกคนต้องยิ้มยิ้มนะจ๊ะ
ยิ้มนะจ๊ะ
ใครยังไม่ยิ้มยิ้มในแมสของท่านก็ได้นะครับ
วันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยังนะคะ ก็จะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ให้ทุกท่านได้มีความสุขค่ะ มาเยือนจังหวัดอุบลราชธานีด้วยความสุขนะคะ กินข้าวกระแซบ
ครับ
อาหารก็หลากหลายนะคะ โดยเฉพาะมีปลาแซบหลาย
นั่งเบิ้งขบวนแห่เทียนกับมวลครับยิ้มไปน้ำตบมือเป็นจังหวะให้กับชุดการแสดงไปพร้อมๆครับท่านนายกพิทยานำทีมดีดีครับขอบคุณหลายๆครับท่านครับ
ระหว่างที่ชมการแสดงฟ้อนรำนะคะก็อยากจะนำเรียนให้กับทุกท่านนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมซึ่งมีหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นสืบศาสตร์โยนศิลป์เยือนถิ่นเมืองเทียนเมืองธรรมนะคะซึ่งชาวบ้านนะคะก็ได้มีสาธิตการหล่อเทียนร่วมหล่อเทียนเป็นของที่ระลึกด้วยนะคะในบริเวณทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีนะคะและก็มีการเปิดเฮือนเยือนเมืองเทียนเมืองธรรมณลานทุ่งศรีเมืองค่ะชมวิถีวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่วิถีชาวบ้านศิลปวัฒนธรรมและก็รูปแบบเหือนอีสานนะคะที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของประชาชนใน5กลุ่มอำเภอซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มอำเภอเมืองอุบลราชธานีกลุ่มอำเภอวารินชำราบกลุ่มอำเภอเดชอุดมกลุ่มอำเภอพิบูลมังสาหารและกลุ่มอำเภอตระการพืชผลค่ะและในงานนะคะก็ยังสามารถเช็คอินถิ่นเทียนได้นะคะในงานมีการจัดแสดงทุ่งดอกไม้ป่านามพระราชทานและผีเสื้อแห่งความจงรักภักดีแสดงถึงที่มาของดอกไม้พระราชทานณลานหินผาชนะใดและความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีท่านสามารถเช็คอินรับพาสปอร์ตนะคะเช็คอินที่พลานหินเสาหินทุ่งดอกไม้ป่านะคะและยังมีการจำหน่ายสินค้าชุมชนโอท็อปของอุบลนะคะ สามารถเที่ยวชมซื้อผ้าไหมกาบบัวผ้าไหมผ้าฝ้ายซึ่งย้อมสีธรรมชาตินะคะซึ่งตัดเย็บออกมาได้อย่างสวยงามยังมีเครื่องประดับทองเครื่องประดับเงินจากฝีมือช่างโบราณและที่สำคัญค่ะมีอาหารที่หลากหลายนะคะเชิญชิมชมช็อปสินค้าดีของคนอุบลได้ค่ะ ขณะนี้นะคะท่านผู้มีเกียรติกำลังรับชมรับฟังนะคะ ชุดอาชีวะถวายพระพร 90 พรรษาพระพันปีพระบารมีแห่งศาสินโดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะ โดยท่านผู้อำนวยการลดาภาแสวงทรัพย์พร้อมทั้งท่านรองผู้อำนวยการเพ็ญใจชัยวงศ์ ท่านรองผู้อำนวยการลือชัยทาทองนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ โดยเทศบาลนครอุบลราชธานีได้จัดงานประเพณีครั้งนี้ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ได้เข้าร่วมขบวนแห่เทียนพรรษา ซึ่งเป็นการสืบฮีตฮอยของชาวอุบล ซึ่งมีมาแต่ดั้งเดิมนะคะ และปีนี้เป็นปีมหามงคล เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
อ้าวเริ่มเปลี่ยนจังหวะแล้วครับพี่น้อง
โอ้โห
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
ขยับน้ำกันครับมวนซื่นน้ำกันน้ายาวพี่น้องยาว
สุขภาพดี
เฮ้
เอาเบิ้งยุคประลัมพิธีท่านประธานครับกำลังมวน
เบิงคุณแม่บัวหลวงนะคะ เพิ่นฟ้อนปานเพิ่นอายุ 23นะคะ
เอาละครับยาวแล้วครับพี่น้อง
ม่วนกำลังมวนครับกำลังมวน
ท่านสสเอก็สามารถลุกฟ้อนได้นะคะ อาชีวศึกษานะคะ เป็นสถาบันการศึกษาที่ทำอาหารอร่อยมาก หมอลำก็เห็นแล้วนะคะ เหลือสสลำเนี่ยยังไม่เคยเห็นค่ะ สสเปิ้ลค่ะ สสเอค่ะ สสวรสิทธิ์ลำแล้วนะคะวันนี้ นายกสิวก็ลำเป็นนะ
คู่หมอลำปากเข้มนะครับดาวติ๊กต็อกดังที่สุดในโลกในตอนนี้ครับ
โอ้โห มีดาวติ๊กตอก โอ้โหสุดยอด
สุดยอดเลยครับขอเสียงตบมือให้เพื่อนนะครับทีมงานนะครับเนาะ
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
พิธีกรคือสิเป็นดาวติงตองเนาะ <laughs>
<laughs>